คนบุกรุก มีสายลับแดงอยู่ในฐาน
มีสายลับแดงอยู่ในฐาน
รีบปกป้องเอกสารไว้
เราต้องรีบปกป้องเอกสารไว้
เฮ้ยมึงช่วยกูเปิดประตูหน่อยดิ
เอาละถอยหน่อยลูกเดี๋ยวฉันจัดการเอง1 1 1 1
ไปดิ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 
มาแล้
เฮ้ย
ว
ยังอยู่นี่นะ
ก็ดีเลย สุภาพบุรุษ ฉันเห็นว่ากระเป๋าเอกสารมันปลอดภัยดี
ใช
อยู่แล้วดิ
่ปลอดภัยดี
งั้นขอถามหน่อย มีใครได้ฆ่าสายลับแดงมาระหว่างทางหรือเปล่า ไม่เหรอ งั้นเรามีปัญหาแล้ว
และมีมีดด้วย
เออ กูได้ฆ่าสายลับมาหลายๆตัวแล้ว มันก็แค่ไอ้พวกกระจอกกระจอกที่ชอบแทงหลังเหมือนมึงอ่ะ อุ้ย ไม่ได้ว่านะ
ถ้านายฆ่าเขาได้ แสดงว่าเขาคงไม่ได้เก่งเท่าฉันหรอก แล้วไม่ได้เก่งเท่าไอ้คนที่แอบแฝงตัวเข้ามาในตึกนี้
โอ้ชมเขาขนาดนี้มึงเป็นแฟนเขาหรือไง
ไม่นะ นั่นจะเป็นแม่นายต่างหาก
อืมเออเออฮะ
ใช่ และตอนนี้เขาจะตามมาเราด้วย ไม่งั้นก็ฟังด้วยนะไอ้หนู หรือว่าการเห็นรูปภาพโป๊ของแม่นายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุดในวันนี้
ไอ้อ้อง
เฮ้ย
ที่จะเกิดขึ้นกับนาย
ใหญ่บ้องซะเลย
เอามานี่ดิ
สายลับแดงได้เจาะทะลุระบบการป้องกันของพวกเรา นายก็เห็นว่าเขาทำอะไรกับเพื่อนของเรา
ใครวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ย่าโอ้ย
และแย่ที่สุด เขาสามารถปลอมตัวเป็นใครก็ได้
ไปไกลๆ สวยแล้ว
เขาอาจอยู่ในห้องนี้ก็ได้ เขาอาจจะเป็นนาย เขาอาจจะเป็นฉัน เขาก็อาจจะอยู่
ว้าวว้าวว้าว
อะไร เมื่อกี้เขายอมรับนะว่าเขาเป็นสายลับแดง ดูตัวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอยู่อีกไม่นาน อีกไม่นาน น่ะเห็นไหมสีแดง เดี๋ยวไม่ใช่นั่นมันเลือดนี่นะ
ก็เรายังมีปัญหาอยู่ดิ
ปัญหาใหญ่ด้วยดิ เอาละรู้ไหมว่าสายลับแดงจะอยู่ไหน
ข้างหลังนายก็ได้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ดอกไม้อ่อนโยนของฉัน